สวัสดีค่ะพบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita คลิปนี้นะคะหมอน้ำนำข้อความจากจักรวาลนะคะมาบอกกับชาว Manifest นะคะสายเสกสายเนรมิตและก็สาย Manifest ว่าสิ่งที่เราเนี่ย Manifest ไปหรือว่าเสกไปเนรมิตไปเนี่ย ขอไปเนาะสั่งความปรารถนาไปเนี่ย เราเนี่ยอยู่ในกระบวนการขั้นตอนไหนแล้วเอ๊ะมันจะสำเร็จไหมเนาะมันต้องรออะไรอะไรยังไงซึ่งวันนี้มีไพ่ให้เลือกสอง ใบก็คือใบที่หนึ่ง นี่คือคำตอบจากจักรวาลนะคะและใบที่สอง ก็เลือกไพ่ที่ เราชอบนะคะซึ่งไพ่เหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งไพ่เหมือนกันอันนี้หนึ่งอันนี้สองคือคำตอบจากจักรวาลว่าสิ่งที่เรา manifest ไปนะคะเอ๊ะอยู่ในกระบวนการไหนได้ไหมอะไรยังไงเนาะโอเคไปฟังกองที่หนึ่งเลย เป็นไพ่ The situation will improve นะคะก็มีความหมายว่าจักรวาลนะคะขออนุญาตอ่านคู่มือเนาะ จักรวาลเนี่ยต้องการให้คุณรู้ว่าพวกเขาเนี่ยตระหนักดีว่า ตอนนี้ทุกอย่างมันดูเหมือนอยู่ในช่วงเวลาที่มันยากลำบากแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์นี้กำลังจะดีขึ้น เพียงแต่ต้องใช้เวลาอีกสักนิด เวลาอาจจะแบบ ช่วงนี้คุณอาจจะมีแนวโน้มว่าต้องทำงานหนัก มากขึ้นนะคะเพื่ออนาคตของคุณอาจจะต้องแบบเหมือนกับลงมือทำตามคำใบ้ตามจิ๊กซอว์นะคะ ตามไอเดียที่จักรวาลส่งมาอ่ะทำไปก่อนทำไปก่อนและขอให้คุณใช้ความพยายามเนาะเพราะว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทในเวลานี้นั้นมันคุ้มค่าและมันจะดีขึ้นแน่นอนเนาะตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมายอมแพ้นะคะเอ่อขอให้คุณเนี่ยดำเนินการตามจิ๊กซอว์ตามคำใบ้เนาะตาม เอ่อสิ่งที่จักรวาลส่งไอเดียมาอย่างต่อเนื่องขอให้คุณอย่าหยุดนะคะอย่าหยุดเนาะอย่าหยุดทำขอให้มีความหวังต่อไปจงใช้หัวใจ นำทางในการทำงานเนาะเอ่อแล้ว สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณ manifest ก็จะมาถึงคุณ อดทนอีกนิดเถอะนะ โอเคทีนี้ไปดูนะคะกองที่สองเนาะไพ่ใบที่สองไม่ใช่กองที่สองใบที่สองนะคะใครที่เลือกใบที่สองเป็นไพ่ success อ่ะสำเร็จแน่นอนนะคะเขาบอกว่าโอ้ขอแสดงความยินดีด้วยคุณยืนอยู่บนเส้นทางของความสำเร็จ คุณไม่จำเป็นที่ต้องกังวลอะไรแล้วเออ เพราะว่ามันจะออกมาอย่างสวยงามเออส่วนหนึ่งของการมีชีวิตบนเส้นทางที่ประสบความสำเร็จคือการดูแลตัวเอง มันจะวิเศษมากๆเลยถ้าเกิดว่า เอ่อคุณต้องทำหลายสิ่งหลายอย่าง และในขณะเดียวกันคุณก็ต้องอย่าปล่อยให้ตัวเองทำงานหนักมากเกินไปเนาะเพราะการทำงานหนักมากเกินไปจะทำให้พลังคุณน่ะสูญเสียไปนะคะโดยเปล่าประโยชน์นะทำในช่วงเวลาที่ควรทำช่วงเวลาที่พักผ่อนควรพักผ่อนเนาะใช้เวลาเพื่อรักษาสมดุลภายในตัวเองเนาะเหมือนกับว่าไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่ามันสำเร็จอยู่แล้วเส้นทางหรือว่าการ manifest ของคุณคือที่คุณ manifest ไปสำเร็จอยู่แล้วเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ย เฮ้ยเบาๆเบาๆคือเบาเบาลงหน่อยคือแบบ ผ่อนเป็นถ้าเป็นการขับรถก็ผ่อนเป็นเกียร์ว่างได้แล้วเออแบบผ่อนเบาๆหรือว่าไปไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องแบบไปเหยียบคันเร่งอะไรเนอะพักผ่อนหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เออแวะชมข้างทางบ้างก็ได้ชมสวนดอกไม้พักผ่อนดูแลตัวเองไปทงไปเที่ยวบ้างก็ได้เนาะไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้ไม่ต้องแบบดิ้นรนอะไรมากกว่านี้แล้วทำเบาๆสบายๆนะเพราะความเพราะว่ามันอยู่บนเส้นทางของความสำเร็จคือมันสำเร็จแล้วนะคะแค่รอการก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างเป็นวัตถุที่จับต้องได้ในโลก สาม ดี ของเรานะคะก็ หวังว่านะคะข้อความจากจักรวาลนี้จะเป็นประโยชน์นะคะกับสายเสกสายเนรมิตนะคะทั้งหลายนะคะพบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ